อ่ะมาต่อกันกับสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์กันบ้างค่ะ ทางด้านของสำ เอ่อ สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ค่ะ ก็แจ้งเตือนเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ฟังช่วงนี้เนี่ยมีพี่น้อง เอ่อ แจ้งกันเข้ามาหลายท่านเลยนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การเก็บตัวอย่างดินนะคะ มีผู้ที่ไปขอเก็บตัวอย่างดินถึงที่บ้านนะคะ ซึ่ง เอ่อ ต้องบอกว่าดินเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ซึ่งการ เอ่อ รู้จักดินเนี่ยจะทำให้พี่น้องเกษตรกรสามารถจัดการดินได้อย่างเหมาะสมต่อการปลูกพืชนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตรวจสอบดินจึงมีประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรค่ะ เพราะว่าจะทำให้รู้ว่ามีดินในปริมาณแร่ธาตุนะคะ อาหารที่อยู่ในดิน รู้ปัญหาและวิธีการแก้ไขให้ถูกต้อง เพื่อที่จะทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่เพจของสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนค่ะ ไปยังพี่น้องเกษตรกร ขอให้ ติดตามนะคะว่าอย่าหลงเชื่อนะคะ ในเรื่องของการแอบอ้างนะคะ ว่ามีโครงการขอเก็บตัวอย่างดินถึงที่บ้านของท่าน เนื่องจากสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์เนี่ยไม่มีโครงการที่จะออกไปขอเก็บตัวอย่างดินถึงที่บ้านของท่านนะคะ ไม่มีโครงการขอเก็บตัวอย่างดิน แล้วก็ถ้าหากว่าพบเห็นการกระทำดังกล่าวนะคะ คุณผู้ฟังขอให้ทราบไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ สามารถแจ้งโทรศัพท์มาได้นะคะ โทรศัพท์แจ้งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ค่ะ หรือทางเพจ เฟซบุ๊ก สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์คุณผู้ฟังถ้าเห็นคุณไปแบบนี้เนี่ยถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะตรวจสอบคุณภาพของดินค่ะ สามารถที่จะนำดินมาส่งตรวจได้เลยที่สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ได้โดยตรงในวันและเวลาราชการค่ะ ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยการเก็บตัวอย่างดินนั้นนะคะ จะต้องเก็บตัวอย่างดินที่ถูกต้องเพื่อการวิเคราะห์ที่แม่นยำ เพราะถ้าหากว่าเราเนี่ยเก็บตัวอย่างดินไม่ถูกต้องผลการวิเคราะห์ก็จะไม่ตรงกับคุณสมบัติของดินนั่นเองค่ะ ซึ่งคำแนะนำการใช้ปุ๋ยแล้วก็การจัดการดินจะผิดพลาด โดยขั้นตอนการเก็บตัวอย่างดินสามารถทำได้โดยเตรียมอุปกรณ์ ซึ่งประกอบด้วยถุงพลาสติก เครื่องมือขุดดิน จากนั้นนะคะก็เป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างดินจากแปลงเกษตรที่ต้องการตรวจคุณสมบัติค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งแปลง เป็นแปลงย่อยนะคะ ตามลักษณะพื้นที่ เช่น ชนิดของดิน ชนิดพืชที่ปลูกนะคะ การใช้ การใช้ปุ๋ยนะคะ โดยเก็บตัวอย่างย่อยเนี่ยประมาณ หนึ่ง ถึงสิบ จุดต่อไร่ค่ะ โดยการขุดดินเก็บตัวอย่างก็จะมีวิธีที่ต่างกันก็คือดินที่ปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ เก็บที่ความลึก ศูนย์ถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ดินที่ปลูกไม้ผลเก็บที่ความลึก สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร สำหรับการขุดก็จะต้องทำเป็นรูปตัว วี ลึกประมาณ สิบห้า เซนติเมตร หลังจากนั้นก็เก็บดินค่ะ โดยใช้เสียม แซะดินข้างหลุมนะคะ ด้านที่เรียบๆ ให้ได้ดินเป็นแผ่นหนาประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร จนถึงก้นหลุมเลยนะคะ แล้วก็นำดินที่ได้เนี่ยเก็บรวบรวมใส่ถุง จากนั้นนะคะก็นำดินที่ขุดมาได้แต่ละจุดมาผสมรวมกันเป็นตัวอย่างเดียว แล้วก็ ผึ่งในที่ร่มนะคะ จากนั้นก็แบ่งดินเป็นสี่ส่วน เก็บใส่ถุงหนึ่งส่วนประมาณ ห้าร้อย กรัม แล้วก็นำมาส่งตรวจวิเคราะห์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นก็แจ้งเตือนไปยังพี่น้องเอ่อที่ต้องการที่จะตรวจหาดินนะคะ สามารถที่จะตรวจค่าดินอะไรต่างๆนะคะ สามารถที่จะนำมาตรวจสอบได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินโดยตรงนะคะ ถ้าหากว่าเห็นมีบุคคลนะคะ ไปแอบอ้างหรือว่าบอกว่าวันนี้เนี่ย ขอลงพื้นที่มาเก็บตัวอย่างดินนะคะ เพื่อที่จะนำไปส่งตรวจให้ อันนี้ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมาในทุกรูปแบบจริงๆเลยนะคะ แล้วเราก็เห็นพี่น้องหลายท่านนะคะ ก็มีการแจ้งกันเข้ามาเช่นเดียวกันเนาะ ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ มีการแจ้งกันเข้ามาเช่นเดียวกัน แล้วก็ มี บางท่านเนี่ย อาจจะเจอในกรณีที่แบบว่า ถือหนังสือไปนะคะ ถือหนังสือราชการไปเลยนะคะ แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ย มีหนังสือมาจากทางสถานีหรือว่าจากทาง สถานีพัฒนาที่ดินว่ามีการให้ออกมาตรวจด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ มิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบเลย แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่ทางโทรศัพท์หรือว่าทางข้อความเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มาแค่ผ่านทางเฟซทางไลน์สามารถเข้าถึงเราได้ถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ